1,800 เพชรสกอร์นะครับท่านผู้ชม <laughs> เจ้าแห่งโจรสลัดโกดีโลจ้าขี้ไก่แตกนะครับผมนะตอนนี้ท่านผู้ชม คิดดูให้ดู มา กัปตันโลจ้ามาเว้ย ข้าคือแจ็คสเปโร่ <laughs> คนละเจ้ากัน สมบัติของฉันน่ะเหรอ <laughs> ถ้าอยากได้ก็ไปเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว ตื่นตื่นเกโรอยู่เมโว ว้าวว้าวโอเคเราไปทำการเปิดกาชากันเลยครับผมนะทั้งหมด 1,700 เพชรครับผมนะน่าจะ 1,600 นะ 1,600 เพชร 1,700 ไม่ถึงนะครับผมนะ ก็ขอกำลังใจครับผมคนละ1ไลค์และ1 Subscribe และกดกระดิ่งด้วยใครที่ยังไม่กดกระดิ่งนะครับผมนะ Let's go ว้าว Fire Buster สวัสดีครับชมท่านอยู่กับผม Paedudnam เราอยู่กับเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush กับ 1,800 เพชรสกอร์นะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเค ตอนนี้บอกเลยว่ามีตัวละครเข้าใหม่ที่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมที่ผมได้ทำการโชว์ไปตอนแรกนะครับ นั่นก็คือเจ้าแห่งโจรสลัดโกดีโลจา หรือว่าราชาแห่งโจรสลัดโกดีโรเจอร์นั่นเองครับผมเทวาอาสันคามุซอลีไม่ปล่อยให้พวกนายบาดเจ็บหรอกฮุสนาคังเปรียนี่ครับท่าฮุสนาคังเปรียของเขาโอ้โหสุดยอดมากครับผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวจะพามาดูนะครับผมนะจะพามาดูก่อนว่า กติกาการเปิดมันโหดขนาดไหนนะครับผมนะซึ่งผมได้เรียนรู้มาแล้วนะครับนั่นก็คือจะมี step ที่การันตีได้โรเจอร์แน่นอนแบบ 1,000,000%นะครับผมนะอยู่ที่ step ที่ 5 นะครับผมนะของกาชาตั๋ว Service SP นะเป็นตัว SP นะคือต้องมีตัว SP ก่อนถึงจะมาเปิดแพ็คนี้ได้นะครับซึ่ง step 1 step 2 step 3 step 4เนี่ยใช้ 3 3 4 5 5 ตัวนะครับประมาณนี้ใช้ตัวตามนี้นะครับตัว 3เนี่ยใช้ตัว 3 ใช้ตัว 4 step 4ใช้ตัว 5 ตัว step 6ใช้ 6 ตัวด้วยกันนะครับไม่ใช่ step 6 <laughs> โทษนะครับ step ที่5เนี่ยใช้ 6 ตัวด้วยกันนะครับผมนะซึ่ง step 5เนี่ยต้องใช้ 6 ตัวนะครับถึงจะได้โรเจอร์ 1 ตัวนะครับซึ่งอัตราการออกของอันนี้ก็น่าจะ 0.2 แหละนะครับเนี่ยเห็นไหม 0.2 แต่ว่าได้4ดาว 100% นะคือจะมีโอกาสได้4ดาวแบบ1ตัวแน่นอนนะครับผมนะ แต่ว่าจะใช่โรเจอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ก็จะยากเป็นการันตี4ดาวเฉยๆแต่ไม่ได้การันตีว่าจะได้โรเจอร์นะครับส่วนอันนี้นะครับผมนะก็จะเป็น Super Bounty Fest ชุดที่2 step 5นะครับถ้าหากว่าเราเปิดเนี่ย step 5เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด14 ราวด้วยกันครับ14 รอบเท่ากับว่าจะเปิด5ครั้งได้14รอบนะครับผมนะซึ่งรอบหนึ่งเราจะเปิดได้ประมาณ3ตัวนะครับผมนะถ้าเปิด10รอบเนี่ยก็ได้30ตัวนะซึ่ง1,800 เพชรของผมเนี่ยมันรู้สึกว่าจะเปิดได้แค่ไม่กี่รอบนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะหารให้ดูนะครับผมนะโอเคก็เอา1800นะหาร250นะครับผมได้ประมาณ7รอบนะครับ ผมเปิดได้แค่7รอบซึ่ง7รอบนะครับผมก็จะได้อยู่ที่ถ้าผมไม่ได้โรเจอร์ภายใน7รอบนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่ง7รอบเนี่ยผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ21ใบ <coughs> นะ21ใบผมก็จะรู้สึกว่า น่าจะได้โรเจอร์แค่ตัวเดียวนะครับผมซึ่งยากมากครับผู้ชมอ่ะ3บวก3บวก4บวก5บวก6เนี่ยได้21ใบเห็นไหม1,800เพชรนะครับ
No.
ซึ่งเราจะได้โรเจอร์แค่ตัวเดียวนะครับ <laughs> ถ้าหากว่าดวงไม่ดีเลยนะฮะเท่ากับเราต้องใช้ 1,800 เพชรเพื่อแลกโรเจอร์1ตัวนะครับ นี่คือคนที่ดวงไม่ดีสุดๆแล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเปิด1,000เพชรแล้วคุณยังไม่ได้โรเจอร์คุณไม่ต้องซีเรียสนะจะต้องมีคนที่ 1,800 แล้วไม่ได้แน่นอนนะครับผมนะ1,800 แล้วได้แค่ตัวเดียวแน่นอนนะต้องมีคนแบบนั้นแน่นอนซึ่งในอัตราการออกของแพ็คนี้นะครับเจ็บปวดมากเหมือนกันครับผมนะ 0.2 <laughs> ราคา drop rate เนี่ยจะอยู่เท่ากับโอเด้งนะโคสกิโอเด้งที่เราได้เปิดไปกันก่อนหน้านี้มันเลยนะครับอันนี้ แต่นี้ก็ถามว่ามันไหมก็ไม่รู้ว่าจะมันหรือเปล่านะพูดไม่ค่อยออกเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา ควบคุมตรงนี้ออกหน่อยซึบนะครับผมนี่จะได้สวยๆหน่อยนะครับโอเค มาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับกับแพ็ค บ้านแตกแหลกขาดครับผมนะ step แรกครับผมนะคือโอกาสแค่ 0.2% เท่านั้นนะครับ 1,800 เพชร เอาว่ะกดข้ามไปเลยครับผมนะซึบเข้าไปข้ามไปไม่ได้อยู่แล้วอันนี้อู้หูทาชิฮาจิกิสโมเกอร์นี้แบบแชมเบอร์เข้ามาครับผมนะโอเคสวยครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผมนะโหดเหมือนกันนะถ้าจะไปปั้นนะครับผมนะแต่คิดดีๆก่อนนะครับผม เผื่อเราจะได้ตัวดีกว่านี้มาปาร์ตี้อย่างนี้แย่แล้วครับเอ้ยดูหูดูมเล็กด้วยธงสีลายธงสีธงดำเอ็กเดครับผมกูค่ะเฮ้ยโอ้โหกูตกใจกูนึกกูได้ไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งสเน็คคือแมนมาครับผมนะแม่งเป็นคุซันอาโอคิอาโอคิจิ เชี่ยกูหลอนเลยเมื่อกี้กูนึกกูได้แล้วครับผมท่านผู้ชมครับ กูหลอนเลย step 3เนี่ยได้1ใบนะครับผม อย่างจี๊ดเลยครับท่านผู้ชมแบบมันโหดร้ายมากเลยนะเอาตรงนะ โอเคสมบัติมาโอเคมีสมบัติครับผมนะดูมธงสีทองธงดำแบบนี้มากดไปเลยครับผมรัวๆครับโยซากุโยซากุกดข้ามมาเลยจึ๊บโอ้โห ขนาดว่ามีธงสมบัตินะเว้ย นี่ได้1ใบแล้วเห็นไหมครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ step 5แรกกูไปอย่างเร็วนะครับ สคริปต์แม่งอย่างโหดครับผมนะโอเคมาครับปึ๊บสมบัติทองทองแบบนี้ธงสีอะไร ธงสีดำไปเลยครับข้ามซึบโอ้โหเมาโก้มาครับลูกเรือของกลุ่มหนวดขาวครับผมนะโอเคค่อยชั่วหน่อยครับ step 5ครับตอนนี้รู้สึกว่าจะต้องเจ็บปวดละเราจะต้องมีความเจ็บปวดละ step แรกผ่านไป มีดุมแบบนี้ผมว่ามีโรเจอร์เข้าธงทองธงทองเอ็กเด็กครับผมนะ โอสนากลางเตสนากลางตอสนากลางเตสนากลางเตือกูขอโรเจอร์หน่อยคือกูแบบต้องเป็นคนที่ดวงดีบ้างดิวะกูต้องเป็นคนที่ดวงดีในโลกบ้างดิวะมาดิครับสายบัตรเป็นนิโกโรบินครับผมนะสายนี้มันเป็นทาชิงิชิกิครับผมนะสายนี้เป็นอูซับโล
出せねえぞ。
อุตัชคิชครับผมนะมึงมาหาปิชมึงเหรอนี่หาจิกครับผมนะยังได้อยู่ครับผมนะหมัดไปเป็นมังกี้ดีลูฟี่หมัดไปเป็นจูครับผมนะหมัดไปเป็นนิโกโรบันหมัดไปเป็นอารูบิด้าขี้ไก่หมัดไปเป็นซันจะ โลไปเป็นอารูบิด้าขี้เกลือโอ้โหอย่างเร็วครับผมนะท่านผู้ชม step 5กูนึกว่ากัปตันโลจ้าจะออกมาครับผมนะแม่งจ้าซะเหลือเกินครับผมนะยูตัสคิชกัปตันยูตัสคิชมาแทนครับผมนะ โอ้โหเราไปรับของขวัญกันนะผมโอเค มา3ใบครับผมอันนี้เราไปเปิด step แรกก่อนเลยครับผมนะ3ใบครับมา step แรกกูขอโรเจอร์เลยได้ปะลูฟี่ลูฟี่มึงมาแล้ว ข้างบนธงสีอะไรลูฟี่ ธงสีทองมาเลยนั่นแหละลูฟี่มึงเก่งมากเพราะนั้นเอาโรเจอร์มาเอาตาลุงโรเจอร์มามึงอยากเจอโรเจอร์ป่ะล่ะลูฟี่เดี๋ยวกูจะใบ้ให้ว่าวันพีซคืออะไรเดี๋ยวกูจะบอกมึงถ้ามึงเอาโรเจอร์มานะกูจะบอกมึงว่าวันพีซคืออะไร ถึงมึงไม่อยากรู้แต่มันเป็นสายเว้ย ไปครับเปโรน่าขี้เกลือครับผมนะ โอ้โห เนี่ยนะครับคือการันตี4ดาวของเขานะครับผมนะไอ้งามใส่ กูยอมจำเลยโอเค ไป ซัดอีกครับ <coughs> ถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วอย่างนี้ต้องพร้อมแล้วอย่างนี้พร้อมแล้วรู้แล้วรู้รอดไปโอ้โหธงแดงมาครับข้ามเลย มาสายหมัดมาครับผมนะกับตังกุโรครับผมนะยูมักจะมาเขาขี้ไก่คาบาจากครับผมนะ เป็นอุซับครับผมนะหมัดเป็นนามาสเต็กคาราเมลครับผมนะเป็นโคบี้ไบอันและเป็นโอ้โหมาแล้วครับกัปตันโรเจอร์ อารอง อารองแห่งอารองปาร์คสเตจครับผมนะโอ้ยมอกลางครับผมนะไปข้ามไปเลยไปท่านผู้ชมซึบเข้าไป กูรู้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าดีได้อารองมาทำเหรียญด้วยนะครับผมนะ ใช้ได้เลย นะครับ ได้จริงเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ไปครับข้ามเลยซึบก็ให้โอ้โหบิ๊กโมมาเยี่ยมครับเอามาทำเหรียญได้ครับผมนะบิ๊กโมมกับอีเพโรน่าขี้เกลือนะครับผมนะอีจิกเพโรน่านะครับผมนะไปครับ มาครับโอเคมากับปาร์ตี้มีทองคำด้วยทองคำเปลวไม่มีครับธงทองเอ็กเด็กมาธงทองเอ็กเด็กมาโอเคธงทองกูว่ามีว่ะโรเจอร์รอบเนี้ยผมว่าโรเจอร์แตกจริงๆธงทองของโรเจอร์ต้องมานะครับคือประเด็นมึงธงทองแล้วมึงจะแบบ มึงจะไม่มีโรเจอร์มันก็ไม่ใช่แล้วใช่ปะ โรเจอร์ต้องมาสแน็คคือมึนมาครับ สายวิ่ง นิโกโรบันครับกิชมัสนั่นเองครับผมนะไปต่อว่าโรเจอร์ต้องมารอบนี้แหละ โรเจอร์ต้องมารอบนี้แหละ นั่นแหละ จินเบย์ วาสนากันเราจินเบย์ สนุกสนุกเขาสนุกเขาไปครับ วิ่งขี้ไก่ครับผมกูข้ามเลยครับผมซึบก็ให้โอ้ยจินเบย์กับนิโกโรบันสกิสมัสมาครับผมนะ ร้อนเลยเริ่มร้อนหล่นเลยกูเริ่มร้อนหล่นเลยครับผมนะแม่งเอ้ยรู้งี้คือกูรอเปิดโรเจอร์เพื่อเอาการ์ดดำดีกว่า จริงๆจริงๆนะ จริงๆนะไม่ยากเลยสายวิ่งมาครับผมนะขี้ไก่มาครับผมไป โอ้ยคาคุกำลังต้องการครับผมกำลังวอนอีกเลยฮะต่อไปเป็นรุจิ CP0 แล้วกันมึงเอารุจิมาเลยกูจะทำเหรียญได้ไอเวนนะครับกูฆ่าแม่งเลยซึบเขาให้นั่นไงมาตัวเดียวจริงด้วย กูได้กลิ่นอายไงกลิ่นอายของความเจ๊งไอ้งามซับ ตอนนี้10 นาทีไปแล้วครับผู้ชมครับคลิป กูต้องมาหน่อยข้ามไปซุบจึ๊บโอ้โหอาลอง70ไปเลยครับอาลองกู ไปครับไปรับมา3ใบครับไปเปิดก่อน มามึงว่ามาดิ มึงคิดว่ามึงแน่เหรอโรเจอร์มึงต้องมาให้กูหน่อยแล้วเพื่อน3ใบต่อไปก็4ใบนะ มาเป็นครับธงมีอะไรครับขอธงหน่อยดูธงหน่อยธงทองแน่นอนธงดำกูว่าธงดำอุ้ยทองแบบนี้กูข้ามไปเลยครับผมนะสืบสายโล่มา มาเจแลนครับผมแม็กเจแลนนั่นเอง นะครับผมนะนรกพิพากษานั่นเองครับที่เราจะมีสิทธิ์ลุ้นก็คือสายหมัดนะครับผมนะสายหมัดนั่นเองครับ หมัดสกัดโตโปครับผมนะกูข้ามมาเลยซึบเข้าให้ซึบก็ให้โอ้โหตาฟาก้าดีวอเตอร์รอแท็กครับผมนะแท็กเข้าไปครับผมนะเดโรซ่านั่นเองครับผมรอแดงนั่นเองเขาเรียกรอวิ่งแดงนั่นเองครับโหดมากนะครับเกาเตอร์ช็อคได้นะครับผมนะข้ามไปซึบโอ้โหกูรู้อยู่แล้วบอดสนิทสิทธิ์หามเลงเลยครับท่านผู้ชม อูอาคาอิยุทธครับผมนะ มึงมาทางนั้นน่ะ โคตรเร็วอันนี้คือเปิดแบบโคตรสคริปต์เลยนะครับ ไปข้ามเลย เจ็บโอ้โหบาโทโลมิวครับผมนะ บาโทโลมิโอครับไม่ใช่บาโทโลมิวครับ บาโทโลมิโอครับผมนะ ไปเอ้ยว่า step 5เนี่ยมีสิทธิ์ได้นั่นแหละทองธงทองเอ็กเด็กธงทองเอ็กเด็กธงแดงกูมาว่ะว่าได้ว่ะรอบเนี้ย กูว่าได้มาครับผมนะเป็นแฟรงกี้ซูเปอร์ครับกลายเป็นอูซับครับผมนะกลายเป็นยูครับผมและสายหมัด โรเจอร์โร โตเกตไอ้ห่าโตเกตพ่อมึงงามไส้ <laughs> กูว่ายังมีอยู่ยังมีสิทธิ์ได้โรเจอร์อยู่กับตันโรเจอร์กูว่ามาว่ะสายหมัดสายหมัดสายหมัดโรเจอร์หมัดโรเจอร์ข้ามไปดิครับผมนะ กูรู้อยู่แล้วไม่มีจิกเอ้ยยังไม่ต้องไปรับไปต่อเลย step มึงอะ 0.2% ในชิบหายมึงจะได้ยาขนาดนั้นเลยเหรอ Skip แม่งเลยจ้ำโอ้โหมึงได้พร้อมกันเลยเวล80แล้วนี่ใช่ไหม รู้สึกจะ85แล้วรู้สึกนะให้ไม่ผิด85แล้วล่ะ นะครับกูจะ100อยู่แล้วมึงจะเปิดให้กู100เลยป่ะล่ะข้ามไปดิครับผมซุ่มโอ้โห ชิกับบ้าสมันไก มึงจะเอาให้100เลยเหรอมึงจะเอาให้กูตายเลยใช่ไหมเพื่อน โอ้สนากลางตาสนากลางโตสนากลางตี skip มาจิ๊บ คุณกัปตันโรเจอร์ มึงมาอยู่ที่ลาสเทลเหรอไอเวนกูหางไม่เจอ <laughs> เริ่มมีน้ำเหครับน้ำโหครับผมนะ มาครับข้าไปสกิ๊บจิ๊บก็ให้โอ้โห ซันจิป้ามึงมา4ตัวไอ้ห่าเนี่ย1 2 3 4โอ้โห มึงจะมาเป็นขบวนทัพไม่ได้อย่ามาเยอะไอ้ห่า มึงมาตัวเดียวพอโอเคด้านเนี้ยทองอุ้ยอย่างนี้ต้องมีกัปตันโรเจอร์ครับท่านผู้ชมผมดูแบบธงแล้วอูธงดำด้วยแต่ว่ายังมีทองไงยังมีทองไงถ้าหากว่ามันเป็นภูสีส้มเนี่ยมีโอกาสที่จะได้4ดาวนะครับซึ่งเราเฮ้ยดาบกัปตันโรเจอร์เมื่อกี้กูเห็นดาบกัปตันโรเจอร์ กูเห็นดาบกัปตันโรเจอร์ไว้เมื่อกี้ท่านผู้ชม เฮ้ย อ้าวนิโคโรบันตัวเยสคลิป วัตชิเอชกนะพ้องใต้เย่โอเค นิโคโรบันนั่นเองครับผม ทูเยีย2 ปีให้หลังนักค้นคว้าประวัติศาสตร์ครับผมนะ นักโบราณคดีกูนะครับ ไปหาจิฮัตจังครับผมแล้วก็เป็นมอการครับมือขวาครับโคบรีไบอันครับผมสายโล่เป็นขี้ไก่อลูบิด้าขี้เกลือสายหมัดเป็นฮัตจังฮาจิครับผมนะและซันจิขี้ไก่ครับผมนะโอ้ชิกมาเฮ้แมน ขี้ไก่แตกนะครับผมนะตอนนี้ท่านผู้ชม คิดดูให้ดู มา กัปตันโรเจอร์มาเว้ย เฮ้ย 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 ขนลุก เชี่ยขนกูลุก ขนกูลุกโอ้โหเหงื่อกูแตกเลย ขนกูลุกเลยเชี่ย กัปตันโรเจอร์มา ไอสัตว์มาไงวะ เฮ้ยหลุดเลยอะ เสื้อกัปตันโรเจอร์กูหลุดเลยโลแปะกูหลุดเลยอ่ะทองแบบนี้ต้องมาแล้วล่ะทองอันนี้กูข้ามเลยครับโรเจอร์มาอีกเลยโอ้โหไม่มาครับทองพงทองแต่ไม่มานะ มีด้วยเหรอวะแบบเนี้ย แล้วมึงจะทองหาป้ามึงเหรอ กูถามมึงหน่อย อีห่านี่ ก็ชะเอ้ยมีดูมแดงอย่างนี้โอเคกัปตันโรเจอร์มาครับผมนะซึมเข้าไปจัด โอ้โหไอ้ห่าลูฟี่กูแม่งโคกแตกแล้วครับผมนะลูฟี่กูโคกแตกแล้วตอนนี้นะครับผมนะโอเคเหลืออีกไม่กี่ทีได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ skip ไปเจ็บโอ้โหเดนโรซาลูฟี่เยี่ยมครับผมนะโอเค ครับไอ้ลูฟี่ตัวนี้มึงเอาโคกมาเยอะเกินไปแล้วนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนข้ามไป skip skip ซึบโอ้โหกาคูเวล70ครับผมนะนั่นไง และหมดแล้วครับตอนนี้ครับผู้ชมอุ้ยแต่กัปตันโรเจอร์มากูตกใจเมื่อกี้ครับผู้ชมครับ skip มาแบบงงๆครับผู้ชมครับ ข้ามไป skip skip จึ๊บเข้าให้โอ้โห มา หมดแล้วครับตอนนี้โอเคเหลืออยู่กี่อันวะเนี่ยเฮียดูยังไงวะนะ เอาง่ายๆคือตอนนี้step 3เหลือ15อันนะครับ พออยู่นะครับ เอาวะ ก็ชะเอ็นเยอะมา ธงสีอะไรดูแค่นี้แหละซึบธงทองโอเคมาเลยสายหมัดกับตันโรเจอร์เข้าเหอะขอร้องกัปตันโรเจอร์ โอ้โหใครวะนะ โอ้โหตาลุง <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยราชาปีศาจมือขวามึงมาซะงั้นนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาปั้นได้ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม step 4โอ้โหแล้วเหลือ6อันสุดท้ายเลยถ้าเปิดไปนี้นะครับ คือกัปตันโรเจอร์ต้องมาแพ็คนี้แหละ เท่ากับว่าผมจะได้แค่70นะครับ70เท่านั้นนะครับผมกัปตันโรเจอร์เนี่ย ข้ามไปครับ โอ้โหสโมเกอร์นี้71ครับผมนะ
No.
ไปครับสุดท้ายกัปตันโรเจอร์กูมาแล้วรอบเนี้ย ข้ามไปเลยครับผมนะจึ้ม
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
อุสนาคังเปียสนากังโตสนากังปีสนากังปลาโอเค เอาจริงนะรู้อย่างนี้คือผมอ่ะน่าจะรอเปิดแพ็คนี้เลยนะ ไปเปิดแพ็คโอเด้งมันก็เลยแบบเสียการ์ดดำไปไง นะครับเดี๋ยวต้องเอารหัสนี้ เอาแบบ ต้องพูดเลยว่าเอารหัสนี้แบบ ไปถลุงเล่นนะครับผมแล้วก็ไปทำรหัสใหม่กูอยากได้โรเจอร์เวล100นะครับผมนะ กูไม่ยอมหรอกกูจะตามล่าโรเจอร์เวล100จริงๆซีรีส์นี้แม่งไม่มีวันจบแค่นี้ผมพูดแค่นี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอประมาณ สิ้นเดือนหรือว่าไม่ขอตั้งเมียก็ขอตั้งแม่นะมี2อย่างตอนนี้เพื่อที่จะไปซื้อรหัสดอง ผมไม่ยอมแค่นี้จริงๆผมพูดเลย เพราะว่าคุณลุงโรเจอร์กูแค่70เอง คุณลุงโรเจอร์ที่เป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ต้องได้เวล100เว้ย ตัวการันตี200เพชรลุง โอ้เนี่ยมันเอาเพชรลุงมาโหดมากมาล่อโหดมากก็คือเติม 2,500 นะ ได้200เพชรลุงซึ่งไม่ไหวนะมันแพงมากผมเติมไม่ไหวจริงๆอันนี้พูดตรงนะ เติมไม่ได้อะ2,500มันเป็นเงินที่ การตายผมได้เดือนหนึ่งอ่ะ เอาผมพูดแค่เนี้ยนะครับผมจริงๆ ผมพูดเลย นะครับก็เพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอครั้งหน้า ครั้งนี้จากลาไปก่อนครับผมนะกับเกม One Piece Bounty Rush ครับผมนะร่าราชาโจรสลัดโกดีโลจ้าครับผมนะโอ้โหโลจ้าก็ไปไหนวะนะ โลจ้าไปอยู่ล่างๆเลยเหรอนี่โรเจอร์อยู่นี่ หาไม่เห็นไอ้เหี้ยตากูบอดมาแล้วครับผม โอ้โหดูดิ The Suit
ฉันเหมือนกับคนที่ตายวันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวันน้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพร่ำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้